กองใหญ่นะ
ใส่นี่เลย
เก็บใกล้ๆยายแดงอะไป
ใส่เลยนะอ้อม อ้อมใส่เลย
โอเค เดี๋ยวอ้อมรวมตัวนี้ใหม่ก่อน นานๆอยู่ข้างยายแดงอะไป
ใส่หัวหอมใส่หยังวะ
ใส่
เขาคือบ่มาขายผักหอม
เอาพี่โชยกตะกร้ามาตรงนี้
โอ้ย เท่าใดปลาแดงผักหอมบ้านเฮา
โชยกตะกร้ามาตรงนี้ อ้าว
โอ้ย เอาไปใส่ยายแดงที่ไหนเย็นเดี๋ยวนี้ ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับก่อน
อ่ะ เร็วๆๆๆ อ่ะ นี่ตรงนี้
คุณไม่ได้คุยอยากซอย โอ้
ช่วยกัน ช่วยกัน พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวทำใส่น้อง ไม่เอา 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 เดี๋ยวโดนน้อง ไม่เอา